ใจกับฉันคนนี้ที่เธอไม่เคยจะบอก และฉันก็เดาไม่ออก Damage ไหนอะไรที่พอจะทำให้เธอโดนใจ แอบอยากรู้ว่าตรงกับฉันบ้างหรือไม่ คือแบบไหนอย่าให้ฉันต้องสงสัยจนนานเกินไป เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอใจดีนะก่อนและชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดและถ้าให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน I like everything about you ดาดาดาดีดาดีดาดาดาใจกับฉันคนนี้ที่เธอไม่เคยจะบอก และฉันก็เดาไม่ออก Damage ไหนอะไรที่พอจะทำให้เธอโดนใจ แอบอยากรู้ว่าตรงกับฉันบ้างหรือไม่ คือแบบไหนอย่าให้ฉันต้องสงสัยจนนานเกินไป เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอใจดีนะก่อนและชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดและถ้าให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน I like everything about you เธอไม่เคยจะบอก และฉันก็เดาไม่ออก Damage ไหนอะไรที่พอจะทำให้เธอโดนใจ แอบอยากรู้ว่าตรงกับฉันบ้างหรือไม่ คือแบบไหนอย่าให้ฉันต้องสงสัยจนนานเกินไป เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอใจดีนะก่อนและชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดและถ้าให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน I like everything about you ดาดาดาดีดาดีเธอไม่เคยจะบอก และฉันก็เเดาไม่ออก Damage ไหนอะไรที่พอจะทำให้เธอโดนใจ แอบอยากรู้ว่าตรงกับฉันบ้างหรือไม่ คือแบบไหนอย่าให้ฉันต้องสงสัยจนนานเกินไป เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอใจดีนะก่อนและชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดและถ้าให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน I like everything about you.
เฮ้ คลิปจบแล้วนะคะ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าเกิดว่าสนุกและอยากกดติดตามพวกเราเนี่ยทำยังไงคะครูอาย
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราได้ที่ช่อง Trooper Dance Studio ค่ะ วิธีการ Subscribe ทำไงคะ
ทุกคนก็แค่เข้าไปที่เว็บ ยูทูบ ดอท คอม นะคะ แล้วก็พิมพ์ว่า Trooper Dance Studio นะคะ จากนั้นก็กดรูปกระดิ่งสีแดงนะคะ เท่านี้ก็จะติดตามพวกเราได้แล้ว เวลาเราลงคลิปเต้นใหม่ๆไปเนี่ย ก็จะไม่พลาดก่อนใครเลยนะคะ ไว้พบกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย